เนี่ยเห็นไหมนี่เต็งหนึ่งยังไม่ทำนะเนาะถ้าเป็นที่กัมพูชาเนี่ยเขาก็สุดยอดนะครับแต่โอ้โหอ้าวมาเจอเต็งหนึ่งเป็นยังไงเอาเอานั่นโอ้ยโอ้โหโอ้โห แต่ที่กัมพูชาเนี่ยเขาบอกล้มมวยนะเพราะเก่งนะครับเนี่ย อ้าว ถ้าฝีมือห่างกันมากปะทะเพียงแค่แป๊บเดียวนะไม่ถึงยกหรอกนะเอาเอาว่ายังไงเอานั่นนั่นนั่นเอา เนี่ย ถ้าพวกฝรั่งเขามาคอมเมนต์นะเขาก็ต้องบอกว่า อันตรายนะอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะเพราะชกคาดเชือกด้วยเนี่ย กรรมการก็ดูแล้วนะครับคงจะอันตรายจริงๆนะครับเห็นไหม ยุติการชกอันนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับจะชกต่อ มุมมองต่างกันนะครับนะ เกลียนกัมพูชาบอกว่าเมื่อจ้างมาล้มแล้วก็ต้องแกล้งแพ้ยกแรกนะ แต่คนไทยบอกว่าไปเอามาทำไมไปเอามาจากไหนไม่คุ้มค่าตัวนะ เนี่ย เอาก็มวยห่างชั้นกันเหลือเกินนะครับเอาก็มาดูอีกคนสิครับเนี่ย พรโศกพลนะครับขึ้นชกกับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาดูสิครับมาเจอแสนชัยโคตรมวยไทย เนี่ยเขาบอกว่าล้มนะครับนะดูสิครับจ้างมาล้มมวยให้แสนชัยนะเพื่อโปรโมทแสนชัยโอ้โห อ้าวโดนเบาๆนะครับนะ เอาก็มองได้สองแบบนะ โดนจริงๆหรือไม่ก็ กลัวแสนชัยมากเกินไปนะครับนะ ก็เลยทิ้งตัวนะ เอา ก็ปรากฏว่าได้หลายหมื่นเหมือนกันนะครับนะ สำหรับต่อไปนี้ก็จะขอนำเสนอการชกของนักชกชาวไทยนะครับนะซึ่งมีชื่อว่าอารามบอยก็ต้องขออภัยนะครับไม่รู้จักข้อมูลนักชกท่านนี้นะ ก็น่าจะเป็นนักชกที่ยังไม่มีชื่อเสียงสักเท่าไหร่นะ ดูหน้าค่าตาแล้วก็น่าจะเป็นคนโคราชขึ้นชกกับนักชกขุนขแมร์ดัมเกวดาในรายการ ซี ที วี ของกัมพูเชียนะครับชกเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กรุงพนมเปญกัมพูเชีย ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอีกสักครั้งหนึ่งเอานี่นักชกไทยนะครับเนาะ อารามบอย เอาก็คนเราไม่มีใครรู้ไปเหมือนสู้แนวนะครับเอาสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่แรกนะครับเป็นไตเติ้ลนะครับอารามบอยชกกับนักชกซุปเปอร์สตาร์นะครับดาวรุ่งกัมพูเชีย ดำเกวดานตัวไทยกางเกงน้ำเงินน่ะอ๋อนั่นน่ะเห็นไหมโอ้ยไปเฮ็ดอีหยังน้อทั้งสัน ถือเข้าเขาต่ำนะเอิกดังป๊อกเลยตรงนั้นเฮ้ย เอาซีเรียนแบบแสนใช่นะครับเนาะเอา อันนี้ก็คือนักชกไทยอีกคนนะครับที่ กัมพูชาจ้างเพื่อไปโปรโมทดาวรุ่งของเขานะครับนะ เนี่ยไม่ธรรมดานะครับมุมแดงกัมพูชาเนี่ย ดำเกวดา เอาเห็นบ่ตีเขาลำตัวตัว
នៅក្នុងទឹកទី ពីរនេះបាទ ទោះបីជាគូប្រកួត វាយចូលយ៉ាងណានៅ
เอามวยไทย เอา เอามวยไทยดูท่าทางแปลกๆนะครับเนาะเนี่ยดูเหมือนกับต่อยง่ายๆเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย
ខៅ ឆ្វេង ដៃស្ដៅ
เอาก็ถ้าเป็นมวยดังเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับนะ
ខៅ ម្ដាយទៀតប៉ះគុំទៅ ជាកែង សងវិញ គុំ កែវដាកែងរុះ
เพราะว่าไม่รู้จักจริงๆวันเถอะ เนี่ยเอาเห็นบ่เห็นบ่ถือเข้าเขานะเอา
ស្ដាំ
เป็นมวยดังบ่ล่ะคือเป็นจังซั่น
ធ្ងន់
เฮ้อ
តែម្ដងកណ្ដាប់ដៃស្ដាំកែង
โอ้ยบ่เป็นมวยผู้ท่อนตีพี่น้อง
កែកែរបស់គុំកែវដាធ្ងន់ដែរក៏ប៉ុ ន្តែយ៉ាងណា យើងមើល
<laughs> เอาคือยัง ยังเข้าไปบ่มีมาดมีส่งแท้
បី
เอานั่น
នៅតែព្យាយាមដើរ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาดูดูดูรูปทรงเขาจะสวยกว่าเยอะเลยนะครับนะ
វាយចេញរបស់កីឡាករគុំកែវដាកដា
<laughs>
ថែមលើទឹកទឹកនៅតែ
เนี่ยเอาเดินเข้าไปฟันศอกกันตัวมวยไทย
កែវដាកំពុងតែស្វា
นั่นเห็นไหมกัมพูชาเตะขาน่ะเอาเตะขึ้นน่ะเห็นบ่
កាំងបាំង
ล่องเบิ้งกับอารามบอยเด็กวัดนั่นแหละเอาเด็กวัดว่าจังได
ស្ដាំចូល
เอาอารามบอยก็แปลว่าเด็กวัดนั่นแหละเอาเขาแง่หูดังแล้วมันเฮ้อ
ជើងទល់
เอากรรมการแยกทำไงส
ជង្គង់ ឬក៏កែង
พะนะ โอ้ย ปวดนะเห็นว่านอกไทยนอกไทยพะนะ เสียงกองเสียว่า
ជាស្រ័យ
ที่หันหลังมาเนี่ยก็เป็นมวยไทยเนาะครับเนาะมุมน้ำเงินนั่นแหละเอาวัดจังไดตัวดำเกียววดา
មើលឃើញ
ดำเตะขา
ឃើញយ៉ាងទៅ
เอาปวดเห็นว่าเพิ่นตีคิ้วแล้วเว้ยหมูพะนะ
តាណាត
เอานั่นไม่เท่าไรเอาฟันศอกโอ้ยไว้เซ่แล้วถึกศอกเขมรลอกมึงเปียงเอานั่นเอาโอ้ยอ้าวอ้าวโดนศอกนี่ครับนั่นน่ะเข้าไปข้างแล้วว่างันเอาเอาว่าจังไดอารัมบอยอารัมบอยฟันศอกเข้าไปตัว
បយ
เฮ้อเฮ้อเอาว่าจังไดตกปอกอ้าวโอ้ยปากฉีก
សំដៅ
พี่น้องเอ้ย
បយ
เอาโดนศอกเข้าพี่ศพนะครับเนาะเนี่ย พี่ศพเบี้ยงขัวสีกกันนะเอาอารัมบอยเอาตีศอกบ่เอาเขาฟันศอกสวนมาเหมือนกันนะ
ទេរង
เอากรรมการ
ទឹកទី
อ๋อเมดยกนะครับ
កាយ
ยกสาม
ហត់នៅ
เอาเนี่ยเคยเห็นนิดเดียวนึงที่นี่
បន្សា
เอามาแล้วยกที่สามเลยนะครับเนาะเอา
សាពិស
หลังจากโดนศอกเข้าพี่ศพนะครับเนาะเอาพี่ศพนี่ก็แปลว่าริมฝีปากนะครับนะ
មកទស្សនាទឹកទី
เอาว่าจะไงอารัมบอยเอาเด็กวัดนะครับนะอันนี้ก็เป็นคำขั้นนองเฉยๆนะครับเนาะเด็กวัดอารามบอยเนี่ย ท่านอาจารย์สอนภาษาก็ไม่ต้องเข้ามานะครับเนาะ
មើលមើលបច្ចេកទេស
เขามาดูดู
គុំកៅដា
เอาว่าจังไดล่ะเด็กวัดนั่นแหละมุมน้ำเงินมวยไทยมันก็
អារម្មណ៍ មួយមានទាំង
เอา เอาเจอศอกเขากันแล้วว่ามาเอานั่นเออ
បាន
เอาเบื้องหน้าเป็นตะมึนเติบอยู่ละมวยไทยคนนี้
ហើយលទ្ធផលចុងក្រោយអ្នកណាជា
หน้าคือคนโคราช
យើង
พูดแล้วเอาเห็นว่าเขาฟันศอกแล้วเฮ้ยยิ้ม
កែងបត់មក
<laughs> ไว้ยิ้มใส่แล้วลองบางทีอ้าว
ណាអាញាកដា
เอาว่ายังไงโดนเย็บเข้าที่พี่ศพอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะโอ้โห
ស្នាមបែកបាត់ហើយ
อู้พี่น้องเอ้ยนั่นแหละคนปากสีก เฮ้อ
ហូតា
โอ้ยตีว่าได้เราปานนั้นไหมเนาะจนปากซอยหมดน่ะ พวดนะพวดนะเนี่ย ระวังเขาเขียกบกอกเด้อพ่อใหญ่ไปเต้นโดเต้นโด
មិញប៉ះ ជាមួយនឹងក្អូមមាត់
<laughs> เออ เอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาปากฉีกนะครับ
ហើយ
สันตีอีกก็เป็นสิงสร้อยลูกกุดจันทน์เท่านั้น
ជាមួយនឹង
พ่อใหญ่สอยวันกุจันทร์เมื่อก่อนนะตีมวย ปากสอย เอาก็สายหน้าไม่ชกต่อนะครับเนาะเอา
ឥឡូវនេះនំកែវដា
กรรมการคำแม่เนี่ยต้องถามนักมวยดิ
បាទសូមចុះចាញ់តែម្ដង
สิตีตอบรอนะ
បាទយើងមើលរូបភាពនេះម្ដាយ ចូល
ที่จริงก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับจับแพ้ไปเลยนะ
អបមាត់នេះ ហើយ
เพราะว่าพี่ศพตีมาย่าอันดับนั่น
បាទតាមពិត ទៅម្ដាយ មិញមិញនេះហើយបាទតែ ធ្វើឲ្យ
อ้าวเจอยับกระแทกเข้าไปเนี่ยก็เอาไว้
កែវដាមាន បញ្ហា បាទ បង្គោល ក្រហម
สี่ขวกแหละบ้องอีกมุมหนึ่งที่ล่ะ
បាទដោយ តាមពិត ទៅអារម្មណ៍ បយ
สันว่าเสียหวา ควร
ឈ្នះក៏ប៉ុន្តែ
นั่งปากโปโลกปกสาบลาบอยู่ทั้งหลังกันคนกับแม่
បាទ គុំកែវ ដាបាន ការប្រកួត នៅក្នុង ទឹកទីបី តែម្ដង
เอาปรากฏว่า
អញ្ចឹង អារម្មណ៍បយ ទទួលបានជ័យជំនះអញ្ចឹងបងប្អូន ទាំងអស់គ្នាថា កុំឲ្យ ឆ្ងល់
อารามบอยก็ชนะอันแล้ว เอาก็มาดูการชกของอารามบอยอีกครั้งนะครับโอ้พระเจ้า
កែវដា ត្រូវ គ្រូពេទ្យ បញ្ឈប់ ការប្រកួត
คราวนี้เจอของแข็งนะครับนะอารามบอยมุมน้ำเงินนั่นแหละสำหรับคู่ชกนะครับมวยขุนขแมมุมแดงเอ็มดาโรยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีเก่าเวทีเดิมตัว เอามาเบิ่งการชกครั้งนี้ <laughs> ว่าเป็นยังไงอารามบอยเนี่ยเอา เนี่ย เอาอารามบอยเนี่ยก่อนชกเนี่ยบอกว่าจะเดินหน้าไล่ฟันเขมรอย่างเดียวนะ เนี่ย จะไม่มีถอยวันสอนนั้นเห็นบ่เห็นบ่อนตัว ก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับนะไม่รู้จักข้อมูลของอารามบอยมุมน้ำเงินนะครับนะ แต่ก็เป็นนักชกที่ชกได้ถูกใจนะครับเดินหน้าอย่างเดียวนั่นเห็นบ่นั่น <laughs> เดินหน้าลุยอย่างเดียวเนี่ยเอา ดูการชกเหมือนเหมือนไม่เป็นเนาะครับเนาะคือยังคนบ่เป็นมวยนี่ไหม นี่ไหม เดินแท่งกันนะ เนื้อ แล้วหน้านี่ก็ไม่ไม่ค่อยเก็บเนาะ เอา สันเก็บหน้ากับมองบ่เห็นตลอด เอาอารามบอยแท่งเขาน่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยฟันศอกเนี่ยเอา ถ้าเราดูไปเหมือนชกเล่นๆนะเหมือนเหมือนพี่มาศนะเหมือนพี่มาศชกเล่นๆนะ เนี่ยไม่มีมาดไม่มีทรงเนี่ยเอา เนี่ยเห็นว่าเดินหน้าวันเถาะ เอาว่าตั้งในขุนค่ะแม่ อันนี้ก็คือดาวรุ่งนะครับเอ็นดาโรเนี่ยเขาจะปั้นให้โด่งดังเหมือนแก้วรุมจองนะ และก็เรืองโสพรนะครับนะเขาจึงใช้นักชกที่ไม่ค่อยโด่งดังนะครับนะไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่มาชก เอาสันบ้านเฮากับเอาบ่ได้ดูถูกนะ ในสายตาเขาก็ต้องบอกว่าเอามวยวัดมาชกนั่นแหละ พวกไหนเห็นบ่กระซื้ออารามบอยไหมเนาะก็ยุวัดไหมเนาะเด็กวัดเอาเจอเขา เจอเขาเจอเอาแต่ถ้าเป็นมวยบางคนเนี่ยทิ้งตัวนะครับนะแอร์ละแน่นะ ถ้าเป็นมวยไทยบางคนเนี่ย อ่า โดนหน่อยหนึ่งก็โอ้ยล่มเอาค่าตัวแล้วบางคนก็บอกว่าแพ้ยกไหนก็ได้ค่าตัวเท่าเดิมนะครับนะเขาเรียกว่าขายศักดิ์ศรีนั่น แต่อารามบอยไม่เป็นเช่นนั้นเห็นว่าแท่งเขาฟันศอก เอานั่นดาวรุ่งว่าเออเอานั่นฟันศอกเห็นว่าเอาเดินหน้าวันเถาะนั่นนั่นเอา ยังเก่าหำไซยังดี เอาเขาเตะไส้สกัดเอา ดูท่าทางจะเป็นเด็กนะครับมวยกัมพูชานั่นเห็นว่าเจอเขาน่ะเอาฟันศอกเข้าไปนั่นล่องเมืองเตี้ย ล่องเบิ่งกับอารัมบอยเอาแท่งเขาเอา เอาดูหน้าก็คล้ายๆเทนซินนาสึกาวะนะครับเนาะ สำหรับอารัมบอยเอามันยังนั่นนะ โอ้ยยันตาบ่ได้ล่อใส่กล้องเถอะกรรมการ เอาก็มาดูสิครับนะการชกของทั้งคู่นะครับ กัมพูชามุมแดงเอ็มดาโรสำหรับมุมน้ำเงินนะครับโอ้โห มวยไทยนั่นตัวอารัมบอยนั่นแหล้ว เอาว่าตั้งแต่อารัมบอยถือแข้งเข้าไปสองสามแข้งสี่แข้งแล้วเอาเออเอาจ้วงด้วยหมัดบ่เอาแท่งเขาโอ้โหเขาตีสุยค้างดังปิดไปหนึ่งเอาแท่งเขานั่นเห็นไหม ไว้อารัมบอยเดินตำมาแล้วเว้ยลองเบิ้งตีเดินแท่งนะเอาเดินแท่ง เอาเนี่ย เอาแต่ก็หลบหมัดเป็นนะครับ เนี่ยเขาตีมาเนี่ยก็สุยค้างดังแหละไม่โดน นั่นนะ ไว้ ยางไส้เสยแล้ว เอาพวกน่ะโดดต่ำเขา โดดแล้วเขาต่ำเขาเอาแท่งเขาเฮ้อ หูดังเริ่มปึ้งออกแล้วเอาเอาปึ้งบ่หูดังกัมพูชา ถือเข้าไรก็โอ้ย หูดังปึ้งแล้วเอานั่นโอ้ยเอามัดสวนกับเขานะครับเอาแท่งเข้าไป สวกเข้าไปเอ็นตัว บ่มีเหลี่ยมมีเงาดอกอันมวยกัมพูชา เอาว่าจังไดอารัมบอยโอ้โหเอา เอายัดเข้าเข้าไปเอาเขาก็ตีโต้มาเหมือนกันนะครับนะเอาแต่อารามบอยนี่เดินไม่หยุดเลยว่าขัวข้อบ่เอาแทงเอาแต่ก็ไม่ได้ตีแบบถูขี้ใครนะครับอารามบอยตีตรงๆเนี่ยตีแบบนี้แหละตีเจ็บจังบันเถอะ เอา เนี่ย เนี่ยโอ้โหเอา เอาพอกอดกันนี่ก็ก็ไม่ต้องถูขี้ใครนะครับตีตรงๆไปเลยนั่นเห็นบ่เห็นบ่ ล่องเบิงที่ตายคักคักกัมพูชาเอานั่นเห็นบ่ บ่เป็นเสี้ยมวยไทยดิเขาตีอีหลีดิ เห็นมวยไทยตีเขากับว่าตีเขาตัวนั่นเอาไล่ขวาเอาเอาว่าจังไดอารัมบอย เออหักมาบ่ เอา ถ้ากอดแบบนี้ก็ต้องแยกออกมาก่อนมันเถอะ เป็นจังไดล่ะเอ็มดาโล เอานั่นเจอเข้าอีกแล้วโอ้ยเอาสวนหมัดคืนเอาจ้วงด้วยหมัดเอาเอาเป็นตัวแทนเรืองโสพรบ่ เขาตีเข้าเข้าไปแล้วอารัมบอยเอาเข้ากับหมัดเอาเอาว่าจังไหนว่าจังไหนเฮ้อ ไหวไม่ไหวตัวนั่นเอาโอ้โหลูกนี่พี่น้องเอ้ย ว่ามันเข้าคล่องซักซักเกษมแยกออกมาทำไรมัน กรรมการก็คือสิว่าดากเจ้าของง่ำ เอาแยกออกมาแล้วครับนะเอาอารัมบอยเดินไม่หยุดนั่นแล้วเอาเอาจังไหนขัวมาบ่ เอานั่นน่ะเอานั่นน่ะดึงขานั่นแล้วเอาฟันศอกเข้าไปโอ้โห เอา เอาดังเริ่มปึ้งแบบปึ้งแบบแล้วมองพี่เลี้ยงนั่นแหละ มันคือเดินบ่จุดพนะนั่นเห็นบ่เห็นบ่เจอเขาเอาเอานั่นน่ะต้องตีแบบนี้ต้องตีแบบนี้โอ้ยเอาเจอสองคำเอาเตะก้านคอบัดนี้โอ้โหเมดยกละข้างดังปงล่าง เอากลับมาแล้วยกนี้สิครับว่าเป็นยังไงเอานี่ก็คือยกที่สามเนาะครับเนาะเอา เว้ยสิธรรมดาหรือ นี่ต้องตีจังซี่แล้วก็ต้องไปติดชึ่งวัดเถอะ เนี่ย ไปติดชึ่งเฮ็ดขายอกแยกยอกแยกแต่เตะนี้ถีบนี้เนี่ยเอาไปถิ่มพุ่นพุ่นให้บ่น่ะเขาตีกับว่าสนแล้ว ย่างไส้แล้วตีมาโลดสนมึงบ่ยันกูเก็บมันแล้วเห็นว่า ล่องเบิ้งนั่นนะเอาถัดมาแล้วฟันศอกเอาแลกศอกเอาแลกศอกกันแล้วโอ้ยเอาเอาสงครามศอกเอาว่าจังไหนลืมเข้าแล้ววะนี่เอาเขาเอาศอกมาแก้เขานะครับนะโอ้ยถือศอกเขาหนาไงเงือบเลย เอาฟันศอกวะ เอาแยกทำไรพันเอากรรมการแยกออกมาโอ้ยแตกเอาเห็นบ่ เอาจะเอาศอกมามาแก้เขามากันเขาเนี่ยเขาโดนเขาฟันคืนน่ะนะไว้แตกกันแล้ว ว่าจังไดคุณหมอเฮ้ยเนี่ยเอาเอานั่นโอ้ยเอาถือเขาศอกกันนางไงก้อนเนี่ย เจอลูกเลยล่ะคือแตกเอาเนี่ยเนี่ยโอ้โหประสานงานเนาะครับเนาะ เอาคุณหมอให้ต่อยต่อ ตีกันทำอะไรปะนะเอากรรมการในสัญญาณชกเอา เอาว่ายังไงอารัมบอยเอาเดินนะเอาพวกเห็นว่าเตะกันขว้าน่ะเก็บมันถือ เอาเนี่ยเนี่ย แต่เขานี่ไม่ไม่ได้ถูขี้ใครนะครับนะ เข่าของอารัมบอยเนี่ยตีตรงๆนะเนี่ยเห็นว่าศอกกับทึ่งศอกทึ่งเข่าล่องบางที่พวกน่ะเตะกับพ้องกันเอาตีลำตัวบ่งั้นตีลำตัวที่ ตีเข้าทำไม <laughs> หนาบ้านหมดแล้วเอาสำหรับมวยกัมพูชา เอาโน่มความมาตีเข้าไปเอาหลุยปืด เอา ก็ตีแบบนี้ก็ดีนะครับนะตีแบบตรงๆนะ สังเกตเนี่ยจะไม่มีลูกตีขี้ใครเลยวันเถอะ เอานั่นฟันศอกเอาฟันศอกเอาลองเบิ้งเอาฟันศอกโอ้โห ตกปอกพี่น้องเอ้ยเข้าไปข้างดังปงล่างโดดว่างหันเอามาแล่ภาพชาเอานั่นนะโอ้ยถือค้างดัง เนาะครับเนาะนี่ถือค้างดังว่างหันเอาโดนจมูกนะครับนะเนี่ยโดนซานดังกันแล้วเนี่ยเว้ยสิทนไหวตี เว้ยนั่นนั่นเห็นว่าบิดไปบิดมาพี่น้องเอ้ยดูดูดู เอาเนี่ยขึ้นสมองนะครับเนี่ยโดนโดนตรงจมูกเนี่ย เนี่ยโดนโดนตรงขางดังเนี่ย เพราะเส้นประสาทเนี่ยขึ้นสมองเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มพี่น้องเอ้ย เนี่ยตรงสันจมูกหรือขางดังเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นจุดรวมประสาทนะครับที่อันตรายอีกอย่างหนึ่งนะ อ่า อ่าแล้วก็มีท้ายทอยกับตรงเนี่ยตรงขางดังแล้วก็ไอ้คางกระไตเนี่ย อ่าและสุดท้ายก็มาที่หำเนี่ย ถ้าโดนแล้วอันตรายเนี่ยยังไม่ฟื้นนะครับเนี่ย ต้องใช้เปลวันเถาะนั่น ไส้เปลนะนี่บิดไปบิดมาไหมเนาะนั่นเห็นว่าเปล มันเปลหักอีกว่าล่ะ <laughs> เอาเมื่อก่อนก็เห็นเปลหักนะแต่นี่คงคนละอันเนาะ เพราะว่าอันนั้นเป็นสีแดงอันที่หักนะอันนี้สีน้ำเงินวันเถาะ เอา ลองเบิ่งตี อันนั้นมวยไทยกับกองเสียกให้นะ ก็ชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับในบางครั้งก็พากชื่อนักชกกัมพูชาคนนี้ผิดนะครับนะ คู่ที่สองนี่ชื่อเอ็มดาโร่นะครับ ก็พากไปซ้ำกับคู่แรกดำเกวดาก็ต้องขออภัยครับท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ